ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ เฮาก็จะไปตามหวยลาวปู่นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขธูป59กับแอดเห็น75เนาะ น่าเสียดายมากเลยนะคะ หลุดแต้มอีกแล้ว คุณยายเฮ็ดหยังคุณยาย
ลกผักไปแปะ
โอ้ คุณยายแปะผัก เออ ผักกำลังงาม ป๊าด ผักคืองามแท้
ไปแน่ตะเลียนไปยักข้าว
ป๊าด
ย่างซอยข่อยแน่
ป๊าด ผักคุณยายคืองาม แต่คุณยายปลูกผักกินนะคะท่านผู้ชม โอ้ แปะไส เดี๋ยวสิไปแปะซอย
นี่ดิ
บ่ โอ้ย กำลังงาม มันก็บ่เหี่ยวเด้ล่ะ งามแท้ ป๊าด ผักคุณยายคืองามแท้เนาะ โอ้ย อากาศเย็นก็อยากไอเด้ท่านผู้ชมเอ้ย <coughs> โอ้ ดอกบักม่วง
ไปทางในเด้อ ข่อยหมุนก่อนทางในตะเลียน ข่อยหมุนก่อนทางใน
อุ้ย งูหรือหยังเมื่อกี้นี่ จัก งูหรือปลาค่อใหญ่บุนี่เมื่อกี้นี่ อ่ะ ท่านผู้ชม มาขอหวยลาวปู่เนาะ ปู่เอ้ย หวยลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะคะ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าเด้อเจ้าค่ะ หวยลาวเด้อปู่ มาลบมากวนเด้อปู่เด้อ นี่หวยลาว ท่านผู้ชมตั้งไว้ก่อนเนาะ เพื่อผู้ใดเห็นตัวเลขเนาะ อ่ะ ท่านผู้ชมคะ กะปู่ก็เหลือเป็นเบิ่งไว้ให้เบิ่งดีดีเนาะ อ่ะ ก็จะได้มาขอค่ำวันนี้นะคะ แลงวันนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แอดก็มีธุระนะคะท่านผู้ชม ก็เลยต้องมาขอปู่ก่อนเนาะ อ่ะ ปู่จ๋า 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 หวยลาวเจ้าค่ะ บอกผ่านเลขธูปมาตรงๆ ในเด้อปู่เด้อ อย่าให้ผิดแต้มหลุดแต้มหลุดโตเถาะ ขอตรงๆ จักงวดในเถินปู่จ๋า ปู่ใจดี ปู่ใจดี ท่านผู้ชมคะ ถ้าเฮาศรัทธาหรือว่าเชื่อปู่เนาะ ตัวเลขก็เพิ่นก็จะให้มานะคะ เห็นเลข 7 นะคะท่านผู้ชม 7 ตัวเดียว 7 ตัวเดียวนะคะ นี่ 7 7 7 หวยลาวเด้อปู่ วันพรุ่งนี้ เอา มีไผเห็นบ่คะท่านผู้ชม เลข 7 อ่ะ ไปเป็นแนวทางเลขเด่นก็ได้เด้อ โอ้ย เอา อันนี้ก่อน เอาซูมจังซี่ก่อนเนาะ เพื่อมีผู้ใดเห็นคือผู้ข้า สิบ่ได้ว่าผู้ข้าเว้าเอาเองเนาะท่านผู้ชม อ่ะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ ซูมไป อ่ะ เล็บชี้เลยนะคะ 7 นะคะ คือจัง 7 นี่หยังนี่ เนาะ ขอดป้องมองอยู่ บ่กล้าเว้าไปนะคะ เพราะว่างวดเมื่อกี้นี่เห็นก็หลุดไปแต้มหนึ่ง เอา คือเห็นตัวเดียวจั่งซี้ล่ะปู่ จะซื้อจั่งใดล่ะเจ้าค่ะ อ่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เอานี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะมันเห็นอยู่ เห็นคือกันบ่ เนาะ นี่ไหมคะ เอาเลขธูป 5 มานะคะท่านผู้ชม ปู่เอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ บัดทีนี้มันยืนขอแล้วบัดทีนี้ งวดก่อนนอนเอาเนาะ นอนขอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ กับแนวทางเนาะท่านผู้ชมค่ะ ก็เป็นความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคลเนาะ แม่นบ่ เห็นบ่เลข 7 ขยายอีกกันนะท่านผู้ชม ขยายหลายตัวเลขแตกเนาะ อ่ะ เพื่อผู้ใดเห็นนะคะท่านผู้ชมเนาะ เนาะ ผู้ใดมีตาทิพย์นะคะ หูทิพย์กะเอามามองให้แหน่เด้อ เนี่ย แอดเห็นเป็นเลข 7 นะคะ นี่ นี่ 7 อ่ะ ลุ้นกันนะคะ 7 จะมาบ่ 7 หยังล่ะ คือให้ตัวเดียวกัน 7 นี่หยังล่ะ อ่ะ เลขธูป 5 มานะคะท่านผู้ชม อ่ะ เฮาก็มาเน้นที่เลขธูปนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ 59 เนาะ ก็มา 58 นะคะท่านผู้ชม อ่ะ ดูเป็นแนวทางเลขเด่นก็ได้เด้อ โอ้ เทียนคืองามแท้ แม่นเลขหยังอะท่านผู้ชมนั่น ห้า ห้าอีหยัง ห้าอะไร 518 578 นะคะท่านผู้ชม 518 578 แบบนั้นก็ได้นะคะ เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูเด้อ แนวทางนะคะ ปู่งวดนี้นะ